สวัสดีค่ะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำละครสั้น เอฟ ซี กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ ใครอยากให้พี่นุ่นทำละครสั้นเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
โอ้ยต้องรีบไปต้องรีบไปทำงานแล้วแต่อาหารยังทำไม่เสร็จวันนี้ ไปกินข้าวหนึ่งวันแล้วกันโอ้ไปทำงานก่อนแล้วกันนะเจ้าเหมียวฉันให้อาหารกินแล้วใช่ไหมอะ ให้อาหารแล้วล่ะแม่เหมียววันนี้ขยักหน้าอยู่ ต้องรีบไปแล้วล่ะไม่งั้นไม่ทันแน่ๆเลย อืมคนสวยเนี่ยทำอะไรก็สวยนะเรา หุ่นดีมากเลย แต่ฉันน่าเห็นแบบนี้เนี่ยเป็นหมูฮอตในตลาดนี้เลยนะรู้ไหมเนี่ย หมูฮอตเท่าไหร่ ก็ยังขี่จักรยานไปอ่ะเฮ้อ นั่นไงเห็นสะพานตรงนั้นไหมนี่แหละที่ฉันไปทำงานอยู่ อุ้ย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  อุ้ยลืมไปไม่ใช่สนามเด็กเล่นตรงนี้ต้องเลยสนามเด็กเล่นไปอีก โอ้ยนี่ฉันก็บ้าแล้วเนี่ยโอ้ย แย่จริงๆเลยฉัน จอดรถก่อนละกันนะจอดจอดจอดรถ จอดไว้ตรงนี้ละกันนะ ไม่มีใครขโมยไปหรอก โอ้ย โหนี่ไงร้านที่ฉันทำอยู่อ่ะ ความจริงฉันก็ทำกับเพื่อนฉันอีกคนนึงแต่เพื่อนฉันคงไปทำงานก่อนแล้วล่ะฉันเพิ่งตามหลังเพื่อนฉันมาเอง พ่อจ๋า พ่อ
อ้าวลูก เร็วๆรีบมาขายลูกชิ้นช่วยพ่อหน่อย
คืนนี้จะมีลูกค้าคนไหนมาจีบไหมเนาะหน้าตาดีขนาดนี้เนี่ย
นี่ลูก เฝ้าร้านดูแลร้านที่นี่นะวันเนี้ย ลูกค้าเยอะเพราะวันเนี้ยเขามีจัดกิจกรรมจัดงานกันนะ
โอ้ยงานอีกแล้วงานตรงสนามเด็กเล่นตรงนั้นไหมพ่อเห็นเด็กสองคนกำลังเล่นอยู่เลย
โอ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่งานที่ตลาดเรานี่แหละ คนจะมาเยอะๆนะช่วงเย็นๆเนี่ยหนูห้ามไปไหนเด็ดขาดเข้าใจไหมต้องขายลูกชิ้นช่วยพ่อที่ตลาดเข้าใจไหม
ค่ะพ่อ แถวนี้ก็เพื่อนหนูทั้งนั้นแหละค่ะเนี่ย หนูไม่ไปไหนหรอกค่ะหนูเชื่อฟังพ่อจะตายตั้งแต่เด็กจนโตแล้วนี่
เออขายของช่วยพ่อแบบนี้ก็ดีแล้ว
งั้นพ่อก็ไปได้แล้วก่อนที่พ่อจะมือหงิกนะเนี่ย
พ่อจะไปไหนล่ะก็ขายของช่วยกันอยู่ที่นี่แหละ
อ้าวสรุปพ่อจะไปทำงานไง
อันนี้แหละงานพ่ออยู่นี่แหละขายลูกชิ้นเนี่ยแหละงานพ่อนะ
อ๋อเหรอแล้วฉันทำอะไรเหรอจ๊ะ
ก็ยืนช่วยพ่ออยู่ที่นี่แหละเผื่อมีลูกค้ามาก็ขายของช่วยพ่อ
โอเคจ้าลูกค้าก็มา
วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ห้ามไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนที่ไหนเข้าใจไหมต้องมาขายของช่วยพ่ออย่างเดียว
ค่ะพ่อวันอาทิตย์ต่างหากหนูจะออกไปเที่ยวกับพ่อไง
ออกไปเที่ยวที่ไหนล่ะมาขายของทุกวันเราอะห้ามไปไหน
โอ้ ยถ้าเกิดมีผู้นอนตรงนี้หนูงอนไปแล้วนะนี่พ่อ
เออ เกิดมาเป็นคนจนมันก็เป็นแบบนี้แหละ ต้องมาขายของทำมาหากินทุกวันเข้าใจไหม
ถ้าเกิดไม่มีใครซื้อแล้วก็กินเองซะเลยอาหารแล้วก็น่ากินจะตายอยู่แล้ว
ปากแล้วนั่นน่ะ
อะไรอคะ
ต้องมีคนมาซื้ออยู่แล้วแหละ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อไงก็มีคนมาซื้อ
อืมโอ้ยตื่นนอนวันเนี้ยเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ช่วงเนี้ย ไม่ได้จะไปทำงาน ไปหาซื้ออะไรกินอร่อยๆดีกว่า เห็นเขาบอกว่ามีตลาดแถวเนี้ยกำลังมีคนขายของเยอะเลย ขี่มอไซค์ไปดีกว่าวันเนี้ยสะดวกสบายดีไปตลาดเขาไม่ค่อยขี่รถใหญ่ไปหรอกไม่ไม่มีที่จอดรถอะนะ เออ อยากกินของหลายอย่างเลยฉัน อืม โอ้ย ใครมาจอดรถจักรยานแถวนี้วะเนี่ย ขวางทางจริงๆเลย ดูสิรถจักรยานเนี่ย ตลาดเก่าแก่ แต่ว่า ฉันไม่เคยมาเลยนะเนี่ย ตลาดนี้เนี่ย มาครั้งแรก สวยดีเหมือนกันนะ ติดทะเลด้วยเหรอเนี่ย อืม ฉันน่าจะมาที่นี่บ่อยๆ ตลาดที่นี่ดีมากเลยนะเนี่ย ซื้ออะไรกินดีกว่าโอ้อันนี้น่าอร่อยจังเลยน้ำอะไรเนี่ย
น้ำใสใหม่จะกินไหมจ๊ะ
เออ น่าอร่อยมากเลยครับ ผมเอาน้ำแดงแล้วกัน
ได้เลยจ้ะสุดหล่อ
เอ๊ะนี่มันน้ำแข็งใสหรือเปล่าครับคุณป้า
จ้าป้าเดี๋ยวพูดตลกเองแหละป้าอยากให้ลูกค้าเข้าเยอะๆจ้าสุดหล่อ
เออ ครับ เอาน้ำแดงหนึ่งครับ ดูสิอืม ป้า อร่อยมากเลยนะเนี่ย อันนี้ร้านป้ามันเลิศมากเลยฮะ
จ้าสุดหล่อป้าก็ทำมาหลายปีแล้วละจ้ะจนชำนาญแล้วจ้ะป้าล่ะ
<laughs> ครับ ไปก่อนนะ
ลืมจ่ายตังค์หรือเปล่าลูก
โอ้ย ครับป้าลืมจ่ายตังค์โอ้โห บ้าจริงเลยนะเนี่ยอ่ะป้านะอ่ะอ่ะเท่าไหร่ล่ะครับ
สามร้อยเองจ้า
อ๋อถูกมากเลยนะครับ เนี่ยป้าร้านป้าเนี่ยไม่น่าเจ๊ง เอ้ย ไม่ใช่ เออไม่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 ใช่ครับป้า ร้านป้านี่น่าจะเจริญรุ่งเรืองมากเลยนะครับ
จ้า
ไปก่อนนะครับ
จ้าลูก
อืมอันนี้ร้านอะไรเนี่ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กินไม่กินแต่ผมไม่ฉันฉันไม่ชอบร้านนี้ อืมอันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ยสตรอเบอรี่ก็ไม่กิน อันนี้ร้านอะไรวะเนี่ยสายไหมอุ้ยไม่เอาฉันไม่ชอบกินหวานอู้ร้านนี้ร้านนี้อือหือคุณลุงนี่มันอะไรกันครับเนี่ยกลิ่นมันหอมมันเตะจมูกของผมเลย
ใช่ไหม ไอ้บ้าดิเองเป็นไรเดี๋ยวฮะ นี่ก็พูดเองเนี่ยนะ
โอ้โหคุณลุง อันเนี้ยของคุณลุงนี่มันช่างหอมเย้ายวนจมูกของผมซะเหลือเกินผมต้องหยุด หยุด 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 หยุดผมเอาอันนึงครับคุณลุง
เอาใส่อะไรล่ะ
เอาใส่ใจได้แค่มอง
โอ้ยจ่ายเงินมา
<laughs> ไหนขอชิมหน่อยอือหือคุณลุง รสชาตินี่มันช่างเหนียวนุ่มละมุนลิ้นเหลือเกินครับคุณลุง
เอาเงินมาได้แล้วพูดมากเลย
เคี้ยวไปก็ติดคอเอาเงินมาครับผม
เอาไป
ครับไปก่อนนะครับคุณลุงอะไรวะเนี่ยอืมเออเอออืมต้องตาต้องใจซะเหลือเกิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกชิ้นค่ะ
เฮ้ยไอ้หนมจะเอาอะไรก็รีบเอาสิ
พ่ออย่าโวยวายไปเลยค่ะ
ครับผมอยากได้ลูกชิ้นสีชมพูครับ
<laughs> ได้เลยค่ะพ่อเร็วๆพ่อเร็วๆคุณลูกค้าต้องการลูกชิ้น
เอาก็นั่นไงอยู่ตรงหน้าเธอน่ะหยิบให้เขาไปเลยสิรีบหยิบไปเลยดิข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยวเอาไปเลยสิ
แต่พ่อคะเป็นสีขาวทางนู้นต่างหากค่ะเป็นสีชมพู
เออไม่เป็นไรครับผมเอาลูกชิ้นอันนี้ก็ได้
หยิบเองเลยค่ะ
เอ๊ะทำไมคนสวยไม่หยิบให้ผมหน่อยล่ะครับ
ก็ได้ค่ะ
นี่ไอ้นมไม่มีมือนี่ฮะทำไมไม่หยิบเอง
ไม่เป็นไรหรอกพ่อลูกค้าคงใส่เจ็บมือแหละมั้ง
โอ้โห ทำไมมันอร่อยแบบนี้ล่ะครับผมไม่เคยกินลูกชิ้นร้านไหนที่มันอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยล่ะครับมันเป็นลูกชิ้นที่อือหือเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมากๆเลยล่ะครับผมเนี่ยกินทีเดียวก็ติดอกติดใจเลยล่ะครับ
อุ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพ่อคะหนูลืมโทรศัพท์ไว้อะหนูไปเอาโทรศัพท์ที่บ้านก่อนนะ
ไม่ได้ไม่ต้องไปเอาหรอกไม่ต้องไปเล่นหรอกโทรศัพท์นะรีบขายของช่วยพ่อเลยไม่ต้องไปเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรหรอกคะ
เอะแต่ว่า
โอ้ บ้านบ้านอยู่ไกลไหมครับ
อ๋อใกล้ค่ะแต่ก็ยังถึงอยู่นะคะ
เอ้ยเดี๋ยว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 ผมผมขี่รถมาเดี๋ยวผมไปส่งไหมครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
เนี่ยไอ้นมแกจะเป็นบ้าเหรอเจอกันครั้งเดียวเดี๋ยวแกจะไปส่งลูกสาวฉันที่บ้านเลยหรือไงฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกพ่อ ว่าหนูหนูว่าหนูเชื่อใจเขานะเขาคงไม่ทำอะไรกับหนูแล้วค่ะพ่อ
ไปกันเถอะครับเดี๋ยวผมอาสาไปส่งเอง
ใช่เพราะว่ายังไงหน้าตาเขาก็ซื่อๆอยู่แล้วคงเขาคงไม่ทำอะไรหนูหรอกค่ะพ่อ
เออจะไปก็ไปรีบไปรีบมานะเข้าใจไหม
ค่ะพ่อ
รีบกลับมาด้วยกลับมาเร็วๆด้วยนะเข้าใจไหม
<laughs> ค่ะพ่อค่ะไปกันค่ะ
ไปกันเถอะครับ ผมเนี่ย จะอาสาไปส่งคุณที่บ้านเอง เดี๋ยวก็จะมาส่งคุณที่ร้านลูกชิ้นด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ จริงอ่ะฉันน่ะขี่จักรยานมาละค่ะจอดไปตรงนู้นนะคะ
นี่ไอจักรยานคันนั้น อ๋อ พอดีว่าจักรยานคันนั้นอืมผมขี่ชนมันไปอะครับ
เอ๊ะทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะคะเนี่ย
เอ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมขี่รถมาแล้วมันเบรกกระทันหันนะครับ
อ๋อเหรอคะโอ้วันนี้ขายไหมขายดีขายดีเลยเหรอคะคุณลุง
เอ้ยสายไหมร้านนี้ไม่อร่อยหรอกครับ
เอ๊ะแต่เนี่ยแถวๆนี้ก็เป็นคนรู้จักฉันทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้เหรอครับ เดี๋ยวผมว่ามันก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
เอาจริงเหรอคะ
ใช
แล้วแล้วคุณเจอร้านสายไหมนั้นไหมคะร้านสายไหมนั้นก็แม่ฉันนะคะขายนั่นน่ะ
่ โอ้แม่คุณเหรอครับ ผมอุดหนุนเป็นร้านแรกเลยครับ ผมบอกคุณนาว่าอร่อยมาก
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ มันเป็นร้านที่ อือหือทำสายไหม เอ้ยทำน้ำแข็งใสได้อร่อยมากๆเลยล่ะครับ
แล้วฉันขอให้คุณช่วยฉันอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อะไรเหรอครับว่ามาเลย
คือตอนค่ำๆจะจัดงานกันนะคะขอให้คุณช่วยยกอันนี้กับฉันไปด้วยด้วยกันได้ไหมคะแต่อันเนี้ยค่ะ
โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวผมช่วยยกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณขับรถไปเอาโทรศัพท์ที่บ้านก่อน
ขอบคุณนะคะคุณนี่ทั้งหล่อทั้งมีเมตตาเลยค่ะ
ใช่ครับครับรถจักรยานคุณมันก็พังแล้วอะครับ
โอ้ยแล้วฉันจะขี่อะไรกลับบ้านตอนเย็นเนี้ย
นี่ไง ขี่รถผมไง ผมจะไปส่งคุณที่บ้านไง เดี๋ยวผมไปส่งคุณที่บ้านเอง
ขอบคุณนะคะสุดหล่อทั้งมีน้ำใจและเป็นคนดีด้วย
เดี๋ยวบ้านอยู่แถวไหนบอกผมได้เลยนะครับ
ก็ตรงนั้นนะคะใกล้ๆตรงนู้นนะคะ
เฮ้ยนี่มันซอยเดียวกันกับบ้านผมเลยนะครับเนี่ย
บ้านคุณอยู่แถวไหนเหรอคะ
นั่นนะครับ หลังนั้นนะบ้านผม
โอ้โหใจตรงกันเลยนะคะ
เฮ้ยนี่มันตรงข้ามบ้านผมเลยนี่ครับ
อยู่บ้าน ใช่ค่ะ
งั้นก็ดีเลยเราก็จะได้มาหากันบ่อยๆไง
เดี๋ยวคุณอุตส่าห์มาส่งฉันขนาดนี้คุณไปกินน้ำก่อนก็ได้นะคะ
ไม่เดี๋ยวผมจะรอคุณที่หน้าบ้านตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมรอคุณที่นี่แหละ ไปเอาโทรศัพท์นะ
ค่ะเดี๋ยวฉันไปรีบเอาโทรศัพท์นะโอ้โทรศัพท์ที่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ยฉันเจอโทรศัพท์แล้วค่ะเราไปกันเถอะค่ะ
ไหนอะโทรศัพท์
นี่ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค ไปกันเถอะครับ
คะ
ได้ได้
ดีจังเลยนะคะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวฉันจะไปบอกพ่อก่อนว่าคนไหนนั้นชนรถฉันจนพังเลยพ่อฉันอุตส่าห์ซื้อให้เลยนะคุณ
เดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ก็ได้
โอเคซื้อมาร้านจากร้านมือสองนะคะอันเนี้ย
อือหือ เดี๋ยวผมไปซื้อมือใหม่ให้เลยนะครับ
ค่ะ เอาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะคะ
อากาศมันแปรปรวนนะครับอย่าลืมทานยานะ
อืมคุณเอานี้ไม่วางแล้วกันละเพราะว่าใกล้คาบแล้วแหละเราไปวางกันเถอะค่ะ
ได้ได้ไปวางตอนนี้เลยก็ได้เนาะ
ค่ะ
นี่มันอะไรเนี่ยผมไม่เคยจับเลย
เกือบ อ๋อ ที่เขาจะมาจับข้างในแล้วมันก็จะเป็นใบเลขจุดแล้วเขาก็จะประกาศว่าเลขไหนถูก คนนั้นเขาก็จะถูกหวยไงล่ะคะ แล้วก็จะได้เงิน แต่มันก็จะเดินกิ๊กๆกังๆนิดนึงนะคะผู้ดี อันนี้มาอันใหญ่นะคะ เวลาเดินก็จะกิ๊กๆกังๆนิดนึงคุณทนได้เดี๋ยวใช่ไหมคะ
อยากได้สบายมาก
เหมือนกันเลยค่ะ
คุณนี่แข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนเด็กชอบตอนเด็กฉันอ้วนนะคะ ก็เลยไปเรียนผู้เอ่มออกกำลังกายก็เลยมีกล้ามเล็กๆของฉันอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ครับ
อ้าวนี่รีบมาขายของช่วยพ่อเดี๋ยวนี้เลยนะไปไหนมาตั้งนงตั้งนานเนี่ย
ก็ไปช่วยเขียนอันนั้นไงแถมเขาจะบอกว่าจะซื้อจักรยานอันใหม่ให้หนูด้วย
ครับผมจะซื้อจักรยานคันใหม่ให้เธอครับคุณพ่อ
เพราะว่าคนนี้ค่ะ เขาไปชนจักรยานหนูพังเลยค่ะ
ฮะว่าไงนะรถจักรยานคันนั้นน่ะฉันซื้อมาแพงมากเลยนะ
เขาบอกว่าจะซื้ออันใหม่ให้เป็นสีชมพูนะคะ
โอ้งั้นเหรอดีมากเลยดีมากๆเลยนะพ่อหนุ่มทำไมเจ้าดีแบบนี้เนี่ย
เสียงเหมือนกับตอนแรกที่ดุเขาเลยนะคะพ่อ
เนอรีบมาเร็วๆรีบมาขายของช่วยพ่อเดี๋ยว
รอขอบคุณนะคะ
ครับคุณขายของที่นี่ทุกวันเลยใช่ไหมอ่ะ
ก็บางครั้งก็มาบางครั้งก็ไม่มาค่ะ แล้วแต่ว่าพ่อจะเรียกมาไหม
ครับเดี๋ยวผมไปซื้อจักรยานมาให้คุณก่อนนะคุณขายของที่นี่รอผมนะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนพ่อหนุ่มพูดมากจริงๆเลยจะไปก็รีบไปสิมาอยู่ทำไมตรงนี้รีบไปเลยไปไปไป
<laughs> พ่อก็อย่าเพิ่งโมโหสิคะ ถ้าเกิดพ่อโมโหแบบนี้เดี๋ยวหนูก็ไม่มีลูกค้าเข้าร้านแล้วหรอกค่ะ
ครับเดี๋ยวผมไปซื้อจักรยานก่อนนะเดี๋ยวผมมาหาใหม่นะ
โอเค พ่อหนุ่มกินอันนี้ไหมจ๊ะอร่อยมากเลยนะแนะนำ
เอ้ยนี่ร้านอันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
อ๋อแอปเปิลขึ้นน้ำตาลจ้า
โอ้ผมชอบมากเลยเอาเอาเอาชิ้นหนึ่งเอาชิ้นหนึ่ง
เนี้ย
อื ม <laughs> อร่อยมากเลยครับแต่ว่ามันแข็ง
โอ้ยมันก็แข่งปกติแหละ ผู้หญิงร้านลุงลูกชิ้นคนนั้นก็ชอบมากเลยนะชอบมาซื้อทุกวันเลยรสเนี้ย
อือหือครับ
รสที่หนูกินนั่นแหละจ้ะ ชอบชอบ
ครับโอเคสวัสดีครับคุณแม่
อ้าว เมื่อกี้ไปคุยอะไรกับลูกสาวไหมล่ะระวังพ่อลูกสาวคนนั้นดุนะ แม่ก็ไม่ค่อยชอบพ่อบางครั้งหรอก ชอบดุลูกค้าไปทั่วแหละเวลาลูกค้ามาจีบลูกสาว ทุกวัน
<laughs> ครับนี่ไงรถจักรยานคันใหม่เธอน่าจะชอบนะ
เออ
ขี่ไปให้เธอดีกว่า อืม เป็นผู้หญิงก็น่าจะชอบจักรยานคันนี้แหละ เอ๊ะเอ๊ะทำไมรถจักรยานมันเป็นแบบนี้เนี่ย ฉันไม่เคยขี่จักรยานเลยนะเนี่ย เธอน่าจะชอบสีนี้มากๆเลยล่ะ ให้ฉันเดานะ ซื้อจักรยานคันใหม่มาให้สาว เดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วไปเรียกเธอมาดู ว่ามันแตกต่างจากคันเก่ามากแค่ไหน <laughs> สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ผมไปซื้อจักรยานมาให้คุณไง คุณไปดูกับผมหน่อยสิว่าชอบหรือเปล่าสีเนี้ย
ได้ค่ะ
เอ๊ะจะไปไหนกันอีกแล้วเนี่ยฮะ
ก็จะไปดูจักรยานไงคะพ่อ
เออรีบไปรีบกลับมาเข้าใจปะ
ค่ะพ่อค่ะ คุณซื้อร้านนี้ไหมอะร้านสายใหม่อะอร่อยนะ ไม่ก็ซื้อร้านนี้ก็ได้นะอร่อยฉันชอบชอบ
เดี๋ยวผมซื้อให้คุณกินแล้วกันนะ อืม คุณชอบไหมอ่ะ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่หรือเปล่า
ไม่ใช่จ้า
เคลือบช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ จ้าเชฟช็อกโกแลต
ผมซื้อจักรยานคันใหม่มาให้คุณเนี่ย สีน่ารักมากๆเลยนะ ผมคิดว่ามันต้องเข้ากับคุณมากๆแน่ๆเลยอะ
อะไรที่นายซื้อให้ฉันก็ชอบหมดแหละฉันคนไม่เรื่องมากหรอก
ดีจังเลยนะครับ นี่ นี่ไง นี่ไง ดูสิ คุณชอบไหมล่ะ ผมตั้งใจเลือกสีนี้มาให้คุณเลยนะ
<laughs> จริงเหรอคะเนี่ยคนนี้มีคนดีจังเลยนะคะ
คุณชอบไหมอ่ะ ลองขี่ดูสิ
ได้ค่ะ โอ้โอ้ขี่ยากนิดนึงนะคะเนี่ย
ว้าว มันดูเข้ากับคุณมากๆเลยนะเนี่ย สีเนี้ย ชอบไหม
ฉันชอบมากเลยล่ะค่ะ
<laughs> ดีใจมากๆเลยนะที่คุณชอบเนี่ย